เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Ford Ranger Generation ใหม่จะทยอยเปิดตัวในประเทศต่างๆในปีนี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับประเทศไทยเราจะเป็นประเทศแรกๆที่เริ่มจำหน่ายจริงในช่วงกลางปี อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ รับรองว่ารถคันนี้จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถกระบะของไทย เช่นเดียวกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆของ Ford ทุกครั้งอย่างแน่นอน และที่สำคัญ Ford Ranger Generation ใหม่จะเริ่มผลิตที่โรงงาน เอฟ ที เอ็ม และ เอ ไอ ที ในประเทศไทยเป็นที่แรก เราภูมิใจมากครับที่รถยนต์คุณภาพระดับโลกจะได้รับการผลิตโดยฝีมือของคนไทย ทั้งเพื่อลูกค้าชาวไทย และเพื่อส่งออกไปจำหน่ายในกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก Ford Everest Generation ใหม่จะเริ่มวางจำหน่ายครั้งแรกในครึ่งปีหลังของปีนี้ ซึ่งตอนนี้ทีมวิศวกรของเรากำลังขมักเขม้นกับการทดสอบสมรรถนะของรถต้นแบบ ขณะที่ทีมโรงงานของเราก็เริ่มทดสอบประกอบเพื่อพัฒนาคุณภาพให้ดีเยี่ยม เราทุกคนที่ Ford ตื่นเต้นมากๆครับกับรถยนต์สองรุ่นใหม่นี้ที่จะเปิดตัวให้ลูกค้าชาวไทยได้เป็นเจ้าของกันภายในปีนี้ครับ ปัจจุบัน Ford มีผู้จำหน่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ และเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาเครือข่ายผู้จำหน่ายให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วไทย เพื่อให้ลูกค้า Ford สามารถเข้าถึงบริการของเราได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยเป้าหมายของเราในระยะนี้ เน้นที่การดูแลผู้จำหน่ายในปัจจุบัน การรักษาความครอบคลุมด้านพื้นที่ในการบริการทั่วประเทศ รวมถึงการเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าถึงศูนย์บริการของ Ford ซึ่งแน่นอนว่า Ford ยังคงมีความเคลื่อนไหวและข่าวสารที่น่าสนใจให้ทุกท่านติดตามกันแน่นอนในปีนี้ครับ
ต้องบอกว่า Ford ยังไม่มีแผนที่จะนำรถ อี วี เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเรามีการติดตามประเมินทิศทางตลาดอย่างต่อเนื่อง สำหรับโอกาสในการทำตลาดในประเทศไทยครับ หลายๆคนให้ความสนใจนะครับ มี Ford Mustang Ford Mach E นะครับ รวมถึง Bronco หรือรถรุ่นอื่นๆที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยบ้างหรือเปล่า ปัจจุบันนี้เองเนี่ย Ford Bronco ถ้าเราพูดถึงตัวยอดฮิตเลย ผลิตเฉพาะรุ่นที่เป็นพวงมาลัยซ้ายเท่านั้น ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยเรายังไม่มีแผนที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในขณะนี้ครับ แต่สำหรับรถรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ Passenger Car ทุกๆท่านที่ใช้รถกลุ่มนี้อยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ Ford ดูแลทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Service เพราะทีมงานเราเนี่ยพร้อมดูแลและเอาใจใส่ลูกค้า Ford ทุกๆท่านเหมือนคนในครอบครัวของเราครับ
Ford เราเรามุ่งพัฒนางานบริการลูกค้าของเราทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับนะครับ ทั้งนี้เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าภายใต้แผนงาน Ford การันตีความใส่ใจ ซึ่งเราได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ เราได้นำเสนอนวัตกรรมบริการใหม่ๆ มากมาย ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Ford Care เป็นโปรแกรมการขยายระยะการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ ในรูปแบบแบบสมาชิกนะครับ ที่ดูแลและคุ้มครองรถยนต์ของลูกค้าแบบครบวงจร เมื่อการรับประกันรถยนต์ใหม่จากโรงงานสิ้นสุดลง โดยเรามี สอง แพ็กเกจหลักให้ลูกค้าเลือกตามความต้องการและการใช้งานรถยนต์ของลูกค้า ทั้ง Go Package และ Driveline Package นะครับ ทั้ง สอง แพ็กเกจนี้มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายสำหรับลูกค้า เพื่อมอบความสบายใจในการครอบครองรถยนต์ Ford ของลูกค้าของเราในระยะยาวครับ บริการต่อมานะครับ เราเรียกบริการนี้ว่า Ask Ford เป็นแพลตฟอร์มการให้ข้อมูลต่างๆ แก่ลูกค้า โดยลูกค้าสามารถสืบค้นข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลของ Ford ผ่านเว็บไซต์ Ford ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ นวัตกรรมด้านบริการอื่น ๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการที่ต้องการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ลดการเดินทาง และการสัมผัส ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุค New Normal ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพในการนัดหมายผ่านระบบ Online Service Booking บริการรับส่งรถยนต์ถึงบ้าน Pick Up and Delivery นะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีเยี่ยม โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้ามากกว่า เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับที่ได้รับบริการ Pick Up and Delivery จาก Ford บริการ Mobile Service ที่พร้อมให้บริการนอกสถานที่ รวมถึงการที่ลูกค้าสามารถเลือกซื้อรถยนต์จากผู้จำหน่ายของ Ford พร้อมบริการจัดส่งรถยนต์ทดลองขับถึงบ้านลูกค้าอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีบริการด้านเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่น โครงการ Talk to the Expert นะครับด้วยการที่เรานำทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์จากโรงงานของเราเนี่ยเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเพื่อพบปะพูดคุยกับลูกค้าของเราผ่านทางช่องทางของดีลเลอร์เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากการใช้งานจริง พร้อมให้ข้อมูลเทคนิคที่ถูกต้องแก่ลูกค้า ทั้งนี้เพื่อส่งมอบประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า และ Ford เราจะนำข้อมูลที่ได้รับไปพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างดียิ่งขึ้นต่อไปครับ และอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เรามีความภูมิใจอย่างมากนะครับคือนวัตกรรม RealWear ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย Ford เราได้ลงทุนไปมากกว่า สิบแปด ล้านบาท เพื่อเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างวิศวกรเทคนิคฮอตไลน์ของ Ford จากส่วนกลางนะครับแล้วก็ช่างเทคนิคของ Ford ณศูนย์บริการทั่วประเทศ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้วิศวกรของ Ford เนี่ยสามารถให้คำแนะนำและการช่วยเหลือระยะไกลในการตรวจเช็ครถยนต์ของลูกค้า ร่วมกับช่างเทคนิคประจำศูนย์บริการได้สำหรับกรณีที่นะครับงานตรวจเช็คมีความซับซ้อนจะช่วยให้เป็นการลดเวลานะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการซ่อมบำรุงรถยนต์ของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ในอนาคต Ford ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมบริการใหม่ๆ เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่อง เรามีแผนงานนะครับในการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ เพื่อให้การสื่อสารกับ Ford และการนำรถเข้ารับบริการของลูกค้า มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ติดตามกันนะครับ
ขอขอบคุณคุณรัตการ คุณสรุตและคุณสันติมากครับ ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้กับพี่น้องชาวไทยได้ฟังในวันนี้นะครับ ทีมงานของ Ford ทุกฝ่ายนะครับ พร้อมออกเริ่มต้นในปีใหม่นี้ ด้วยความตื่นเต้น เราตั้งใจนะครับจะส่งมอบรถยนต์ที่ดีเยี่ยม ส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford ให้กับพี่น้องชาวไทย ปีนี้นะครับจะเป็นปีที่ตื่นเต้นของ Ford จะมีทั้งรถยนต์รุ่นใหม่ๆ นวัตกรรมด้านการบริการใหม่ๆ มาสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้บริโภคชาวไทยอย่างต่อเนื่องครับ ควบคู่ไปครับกับความมุ่งมั่นความตั้งใจในการพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เคียงข้างไปกับสังคมไทยครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ